ห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็โทรถูกกันตอนประมาณหกโมง
นี่หิมะตกแล้วแต่ว่าไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอันเนี้ย
โมง
ซูมไม่เห็นแล้วนะ นี่ถ่ายมาจากหน้าบ้านไม่กล้าออกไปหนาว
นาทีห้าสิบตังค์
อันนี้คือมองขึ้นไปนี่ก็เป็นบ้านโอ๊ตอยู่ชั้นสองเนี่ยมีบ้านเราละก็
อันนี้คือใช้บัตร
มินก็นั่งคุยกับพวกพี่เขาอยู่ พวกพี่สโมนั่นแหละฝากกิจกรรมแล้วแหละ <laughs> นี่ครัว
ใช่อันนี้แบบ
นี่ดูหน้าตาบราวนี่ที่เราทำ
อืมเนี่ยบัตรนะแบบมันมีบัตรร้อยห้าสิบบาทบัตรหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทยังไม่ได้ใช้เลย
อืม อืม นี่ครัว เดี๋ยวไปดูห้องเราดีกว่า
ยังมีเวลาโทรอีกเลย
นี่ในบ้าน
ตอนนี้เหรอประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเก้านาที
ห้องน้ำก่อน นี่เปิดมามีตู้ใส่ของ ของพี่เขาทั้งนั้นแหละ ของเรามีแค่แปรงสีฟันยาสีฟัน
ของพี่ก็เที่ยงคืน
นี่ ดูร้านขายเครื่องสำอางเครื่องชมพูยาสระผม นี่ของเรา เดี๋ยวเราไปดูในห้อง
นะรู้สึกนิวยอร์กมันสิบสอง
นี่ห้องเราอยู่ตรงข้ามห้องน้ำ
ชั่วโมงใช่ปะ อันนี้สิบสามชั่วโมง
นี่เตียงมิ้นรกไหมล่ะ นี่ดูเตียงเรา พอกันแหละ มีตุ๊กตา มีอะไรอยู่
มี เงียบก็เอากล้องมาถ่ายวิดีโอแล้ว
นี่ สัมภาระ ตู้เสื้อผ้า อาย ไปเถอะ
มันไม่มีเน็ตอะพี่คือที่ที่บ้านพักมันไม่มันไม่มีมันไม่ปล่อย wireless ให้อ่ะ
อันนี้มีมุมให้นั่ง นี่เอามันไปแล้วแค่นี้แหละ
เวลาเล่นต้องไปเล่น downtown ฮะ
นี่เครื่องซักผ้าอันใหม่
อ๋อโน้ตบุ๊กเหรอไม่ได้เอาไปใช้ของพี่
ที่เขาเอามาให้ ไปดูหิมะอีกรอบหนึ่งเปิดประตูไว้อยู่ด้วยหนาว
พี่ที่นี่ก็มีพกไป
นี่ หิมะตกจริงๆ แต่วันนี้เพิ่งตกเมื่อเช้าเองอะก่อนหน้านี้
ตอนนี้อาจจะยังมีความสุขอยู่
ยังไม่เห็นตกเท่าไหร่เลย มี snowman ซากที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งซึ่งเราเป็นคนเตะหัวมันไปเองแหละ
ไม่รู้ว่าจะ ซื้อของฝาก
เนี่ยมันมัวๆเพราะว่าหิมะมันตกนะ นี่เห็นชัดๆเลยนี่ทางที่รถเวลารถวิ่งมารับเราทางนี้
ของฝากมี ของฝากใครก็มีนะ
นี่ก็จะมีบันไดขึ้นไปสำหรับชั้นต่อไปข้างบน
เอาของโรงแรมนี่แหละให้
โอเค พอแล้วนะ
ทิ้งมาทุกวันเลยอ่ะ